ในชีวิตของเราทุกคนต่างต้องการความมั่นคงและความอุ่นใจ แต่ในการเดินทางบนเส้นทางการใช้ชีวิตบางครั้ง ก็อาจมีเรื่องราวไม่คาดฝันเกิดขึ้น การมีความรู้ ความเข้าใจ สามารถสื่อสารได้ และการมีประกันภัย จึงเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงในการใช้ชีวิตได้อย่างไร้กังวล
พวกเราแกนนำยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ได้รับความรู้ทักษะทางด้านการประกันภัยและการเงิน เพื่อไปสื่อสารต่อให้กับพ่อแม่พี่น้องและโรงเรียนเครือข่าย ให้ได้รับรู้และเข้าใจ ไปรับชมบรรยากาศกับกิจกรรมกันเลยค่ะ และนี่กิจกรรมยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ กิจกรรมที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องของการประกันภัยผ่านกิจกรรมทั้ง 5 ฐานที่ทั้งสนุก เราไปดูกันเลย ฐานที่ 1 ถอดรหัสประกันภัย ในฐานนี้จะได้เรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับประกันภัย พร้อมทั้งทำความเข้าใจสิทธิและหน้าที่ของผู้เอาประกันภัย และบริษัทประกันภัย ฐานที่ 2 ประกันภัยจำลองสถานการณ์ ในฐานนี้จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเสี่ยงภัยต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งทำความเข้าใจเกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เมื่อไม่มีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดี โดยเฉพาะบทบาทของประกันภัยในการช่วยเยียวยาความเสียหาย ฐานที่ 3 การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ในฐานนี้จะได้ฝึกฝนทักษะการสื่อสารที่หลากหลาย เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านการประกันภัยให้ผู้อื่นได้เข้าใจ และเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ฐานที่ 4 Content Hunter นักล่าสาระ ในฐานนี้จะได้ฝึกฝนทักษะการค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสืบค้นความรู้ด้านการประกันภัยที่ถูกต้อง ชัดเจน ทันสมัยและน่าสนใจ ฐานที่ 5 ฐานพิชิตความเสี่ยง ในฐานนี้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเข้าใจถึงแนวคิดของความเสี่ยง ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน โดยเชื่อมโยงไปถึงการบริหารความเสี่ยงและบทบาทการประกันภัย ในการช่วยลดผลกระทบจากความเสี่ยงเหล่านั้น
พร้อมนะถอยหลังพร้อมๆกันรถเตรียมสตาร์ทแล้ว
และนี่คือจุดเริ่มต้นแสดงถึงสัญลักษณ์การขับขี่ปลอดภัย และนี่คือการบรรยายความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคปภ. นอกจากนี้ยังมีการให้ความรู้กับบุคคลภายนอก และโรงเรียนเครือข่าย และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ปี 2568 ยุวชนยุคใหม่ สื่อสารเข้าใจประกันภัยเพื่อทุกคน